พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์กรรมการนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์นะครับที่ผมชื่นชอบและสะสมมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์กรรมการมาให้เพื่อนศึกษาและแบ่งปันกันสององค์นะครับ เป็นพระที่ผ่านการล้างผิวมาทั้งสององค์นะครับ แต่เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้ที่ได้เช่าได้เมื่อวานนะครับ ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตบาทชออุปืนแตกนะครับ อาจารย์เชื้อได้คัดหุ่นเทียนสวยๆนะครับมาทำการต่อโค้ดอุขึ้นนะครับ ที่สังกติเส้นใหญ่ไหมครับ และก็ต่อโค้ดชอช้างไว้ที่ฐานพระนะครับ โอเคนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระที่ผมเก็บเดิมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ ชออุปืนแตกนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการต่อโค้ดอุขึ้นเนี่ยเหมือนกับองค์เมื่อกี้นี้เลยไหมครับ เป็นพระแบบเดียว ลักษณะโค้ดก็เหมือนกันนะครับ และก็ต่อโค้ดชอช้างไว้ที่ฐานพระนะครับ โลหะแบบนี้เป็นโลหะที่ค่อนข้างจะพบเจอยากมากๆเลย ก็คือเป็นลักษณะเนื้อเงินยวงนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ผ่านการล้างผิวมาทั้งคู่เลยนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าพิจารณาที่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าสวยมากๆทั้งสององค์นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูองค์แรกอีกสักครั้งนะครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์นิยมเศียรโตบาทชออูปืนแตกองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการล้างผิวมานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้มีลักษณะเนื้อเกินที่สังกติเส้นใหญ่ด้วยนะเขาไม่ได้ปัดออกนะครับ ถือว่าดูเป็นธรรมชาติมากเลย โดยเฉพาะซอกแขนเนี่ยหรือว่าคมลึกมากๆเลย หรือจีวรด้านนี้ประมาณห้าเส้นนะครับ ส่วนอีกด้านสี่เส้น หน้าพระนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ คล้ายๆบาทพระเป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ ลักษณะเมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาลงมาเป็นแถบเลย เห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ถึงเป็นพระที่ผ่านการล้างผิวมานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย ริ้วจีวรสามเส้นรวบปลายไหมครับ เส้นที่สามปลายจะเล็กโคนจะใหญ่ หลังท่านจะดูกองแบบนี้ครับ พิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์กรรมการอาจารย์เชื้อจะสร้างสร้างเป็นวาระวาระไปนะครับ สำหรับแจกศิษย์ที่ใกล้ชิดและกรรมการที่ร่วมสร้างนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์นิยมเศียรโตบาทชอปืนแตกนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งเป็นพระที่ผมเช่ามาเก็บไว้นะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์กรรมการเหมือนกันนะครับ ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมชออูปืนแตกนะครับ เป็นลักษณะเนื้อเงินยวงนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมชออูปืนแตกองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพผ่านการใช้มานะครับ อาจารย์เชื้อได้แยกรุ่นโดยการต่อโค้ดอูขึ้นที่สังกติเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดชอช้างไว้ที่ฐานพระนะครับ พระองค์นี้เป็นลักษณะเนื้อเงินยวงนะครับ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ โลหะเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากเลยเป็นลักษณะคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่าเห็นไหมครับ พิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมเนี่ยลักษณะริ้วจีวรเนื้อรวบปลายนะครับ ปลายเส้นที่สามเนี่ยปลายจะเล็กโคนใหญ่จะเหมือนพิมพ์นิยมเศียรโตบาทเลยนะครับเป็นโดยเฉพาะหลังท่านจะดูกองๆแบบนี้ครับ ที่สำคัญนะครับ องค์พระจะมีขนาดที่เล็กกว่าพิมพ์นิยมเศียรโตบาทแบบชัดเจนนะครับ สังเกตได้ที่หน้าพระนะครับโอเคนะครับ สังเกตได้ที่หน้าพระไหมครับนี่คล้ายๆบาทลักษณะกลมเห็นไหมครับ ที่สำคัญนะครับโอเคนะครับริ้วจีวรนี่สังกติเส้นใหญ่ที่หน้าเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตบาทค่อนข้างจะใหญ่นะครับแต่พอเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตนิยมค่อนข้างจะเล็กโดยเฉพาะโดยเฉพาะหน้าพระก็เล็กไปด้วยเห็นไหมครับ โอเคนะครับ พระสององค์นี้เป็นพระที่ผมชอบเก็บนะครับถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มาและล้างผิวมานะครับ แต่พิมพ์พระส่วนตัวผมว่าถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์นิยมเศียรโต ช อุปืนแตกนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ